สวัสดีครับ ขออนุญาตรีวิวมีดครับ เล่มที่3งานช่างจงเล่มที่3มีดเล็กครับ ฮันเตอร์7ผมเรียกเล็ก7นิ้ว พร้อมซองไข่เด็กครับ ไข่เด็กชุดนี้หนา2มิลแข็งเป๊กครับ สเปคมีด ใบมีดยาว7นิ้ว ผิวไฟลายค้อนปัดเงาลักษณะตามนี้ครับ ใบมีดกว้าง 1.9 นิ้ว สันหนา 6 มิลเลยครับ ทางด้านท้ายนี่ 6 มิล เรียวปลายตามนี้ครับ ท้ายด้าม คอมีด ด้ามจับยาว 5 นิ้ว ปักหมุดทองเหลืองและ โมเสก ตามนี้ครับ ทำจากไม้พยุง โทรศัพท์ผมจะเจ๊งแล้วครับ ไม่เห็น ผมไม่เห็นจอ ยาวรวม 12 นิ้ว น้ำหนัก 450 กรัม บวกลบ ไม่เกิน 20 กรัมครับ ทดสอบคมครับ ฟันไม้ได้ครับ เพียงแต่ รูปทรง ไม่เหมาะ มีดใหญ่ยังคมมีดเล็กนี้หายห่วงครับ ขอบคุณช่างจงมากๆครับ สั่งตั้งแต่ กลางเดือนสิงหาครับ <laughs> ซองไข่เด็กครับ เสียงดังฟังชัดครับ นั่นแหละครับไข่เด็ก ของแท้ อายเล็บมือมากครับ ดันเข้ามันจะมีตัวล็อกของมันอยู่ครับ ดึงออกก็ไม่ถึงกับแน่นครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ